สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูสำรวยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องการเปรียบเทียบระยะเวลานะคะ เรามาเริ่มกันในตัวอย่างที่หนึ่งในเรื่องของการเปรียบเทียบระยะเวลากันนะคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตนะคะว่าจะมีเด็กผู้หญิงขี่รถอยู่ โจทย์บอกว่าแก้วตาเดินทางไปบ้านยายใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที และหนุ่มเดินทางไปร้านค้าใช้เวลาสองชั่วโมงห้าสิบนาที สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เราจะมาเปรียบเทียบว่าใครใช้เวลาเดินทางมากกว่ากัน เริ่มต้นเลยเด็กๆลองสังเกตเวลาในหน่วยของชั่วโมงระหว่างแก้วตากับหนุ่มกันนะคะ เราจะได้ว่าระยะเวลาสองชั่วโมงมากกว่าระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นคำตอบในตัวอย่างที่หนึ่งของเราก็คือหนุ่มใช้เวลาเดินทางมากกว่าแก้วตานั่นเองค่ะ เรามาต่อกันในตัวอย่างที่สองเลยนะคะเด็กๆ โจทย์บอกว่า น้อยว่ายน้ำใช้เวลาสองชั่วโมงยี่สิบนาที กิ่งแก้ววิ่งใช้เวลาสองชั่วโมงสี่สิบห้านาที สำหรับตัวอย่างที่สองของเรา โจทย์ถามว่า น้อยใช้เวลามากกว่าหรือน้อยกว่ากิ่งแก้ว เริ่มต้นนะคะ เด็กๆลองสังเกตที่ระยะเวลาในหน่วยชั่วโมงระหว่างน้อยและกิ่งแก้ว เด็กๆจะสังเกตว่าใช้ระยะเวลาสองชั่วโมงเท่ากัน เมื่อหน่วยชั่วโมงใช้ระยะเวลาที่เท่ากัน ดังนั้นเราจะไปพิจารณาที่นาทีนะคะ ในหน่วยของนาทีนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าน้อยใช้เวลาไปยี่สิบนาที และกิ่งแก้วใช้เวลาไปสี่สิบห้านาที ฉะนั้นนะคะเราจะได้ว่าระยะเวลายี่สิบนาทีน้อยกว่าระยะเวลาสี่สิบห้านาที หรือระยะเวลาสี่สิบห้านาทีมากกว่าระยะเวลายี่สิบนาทีนั่นเองค่ะ จากการที่โจทย์ถามว่าน้อยใช้เวลามากกว่าหรือน้อยกว่ากิ่งแก้ว เราจึงสามารถตอบได้ว่า น้อยใช้เวลาน้อยกว่ากิ่งแก้วนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างนี้นะคะเด็กๆ เราจะสามารถสรุปความรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าจำนวนชั่วโมงไม่เท่ากัน จำนวนชั่วโมงใดที่มากกว่า ระยะเวลานั้นก็จะมากกว่า และสองนะคะ ถ้าจำนวนชั่วโมงเท่ากัน จำนวนนาทีที่มีมากกว่า ระยะเวลานั้นก็จะมากกว่านั่นเองค่ะ เรามาดูต่อกันในตัวอย่างที่สามนะคะเด็กๆ ในตัวอย่างที่สามนี้โจทย์บอกว่า ใช้เวลาซ้อมดนตรี หนึ่งชั่วโมง สิบห้านาที และใช้เวลาอ่านหนังสือ เก้าสิบ นาที ในตัวอย่างนี้โจทย์ถามว่า ใช้เวลาซ้อมดนตรีมากกว่า หรือน้อยกว่าอ่านหนังสือ เด็กๆคงจำได้กันใช่ไหมคะว่า หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที เพราะฉะนั้นแล้ว หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที จึงเท่ากับ หกสิบ บวก สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นาทีค่ะ เมื่อเราได้หน่วยนาทีที่ตรงกันแล้ว ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบระยะเวลานะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่า ระยะเวลา เจ็ดสิบห้า นาที น้อยกว่าระยะเวลา เก้าสิบ นาที ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่า ใช้เวลาซ้อมดนตรี น้อยกว่าอ่านหนังสือ จากตัวอย่างที่สาม เราสามารถสรุปความรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบระยะเวลาที่มีหน่วยต่างกันได้ดังนี้ค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วนำมาเปรียบเทียบกันนั่นเองค่ะ สำหรับการบ้านของเราวันนี้มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ สวัสดีค่ะ